สวัสดีครับ เพื่อนๆเกษตรกร วันนี้นะครับลุงแป้นพารวย พาเพื่อนๆเกษตรกรกลับมาที่สวนส้ม ที่ตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ เพื่อมาติดตามผลงานของ RD 2551นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมนายเนียมครับสืบพันธ์ครับ ทำสวนส้มอยู่มาก็10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีเนาะทีนี้ก็ได้เอา
ครับ
RD มาแนะนำเนาะเมื่อประมาณเท่าไหร่1
ครับ
เดือน
ครับ
กว่าๆเนาะ
เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆเนาะทีนี้หลังจากที่ ใช้ไปแล้ว มีความคิดเห็นเป็นไงครับ
ก็ดูว่าส้มก็มีดอกดี
เดี๋ยวนะส้
ครับ จากที่ดอกไม่หนา
มติดดอกดี อ๋อ
ดอกก็เยอะ กับมะนาวก็ได้ครับ
จากการที่ส้ม ดอกไม่ขนาดนี้
ครับ
ที
ดูเนี่ย ดูเขาออกมาเยอะ
นี้ก็ ดอกออกมาเยอะ แล้วก็ติดลูกดี
ครับ
เนาะ แล้ว แสดงว่าพึงพอใจ กับผลงานของ
ครับครับ
RD นะครับ ทีนี้เราฉีดแล้วตั้งแต่ที่มากันงวดนั้นฉีดไปกี่ครั้งครับเนี่ย
2 ครั้งครับ
อ๋อ2 ครั้งแค่นั้นเอง
ครับ
เนาะก็คือตกเฉลี่ยคือ15 วันต่อ1ครั้งเนาะ
ครับ
แล้วอัตราส่วนการใช้ที่แนะนำกันไว้ก็คือว่า5 ซีซีเนาะ
ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตร ถ้าน้ำ200 ลิตรก็คือ50 ซีซี ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ RD เนี่ย1 ขวด ผสมน้ำได้ 2,000 ลิตร ฉีดในเนื้อที่20 ไร่
ครับ
เนาะแล้วที่ว่า RD 251ทำให้เราลดต้นทุนเนาะ
ครับ
ทีนี้มันจะลดยังไงก็คือมันจะลดในส่วนที่ว่า ไอ้ตัวอื่นๆน่ะ ไม่ว่า อะไรก็ไม่รู้จะมีกี่ตัวแล้วก็ไม่รู้นะที่เราเคยใช้อยู่ เรานำมาใช้ร่วมกับ RD เนาะ
ครับ
โดยที่ว่าเราลดปริมาณส่วนที่เราจะมาผสมนะลงครึ่งหนึ่ง ใช่ไหมสมมติเราเคยใช้100
ครับ
ซีซีแล้วก็ลดเหลือ50ทุกตัวที่เราเคยใช้มาคือทุกอย่างลดหมดทีนี้มันก็ทำให้เราลดต้นทุนลงไปเนาะ
ครับประหยัดเยอะ
ประหยัดเยอะ คือมีความพึงพอใจ
ครับ
ประหยัดมากมายแล้วเอาไปใช้กับมะนาวด้วยใช่ไหม
ครับมะนาวก็ดอกเยอะอย่างนี้เลย
มะนาว <laughs> เหมือนกันเลยเนาะ
ครับ
มะนาวกระส้มก็เหมือนกัน
จาก แต่ก่อนไม่เคยใช้ แล้วมาลองดูโอ้ ดอก
เห็นความแตกต่าง
เยอะเลย
เยอะเลย
ผิดกันเลย
เยอะเลยว่างั้น
<laughs> ครับ
เยอะเลยว่างั้น
ถึงร่วงก็ไม่เสียใจยังไงก็ต้องได้อยู่แล้ว
ยังไงใช่เพราะว่ามันติดเยอะ
ครับ
ทีนี้อาดีเนี่ยมันจะเป็นขั้วเหนียวไปในตัว
ครับ
เนาะคือว่าถ้าติดผลปุ๊บเนี่ยถ้าจะถามว่าร่วงไหม
มันต้องร่วง
มันต้องร่วง
แต่เราก็อุ่นใจว่ามันต้องอยู่
แต่ทีนี้ปริมาณมันเยอะ
ครับ
ถึงจะร่วงยังไงเราก็ยังได้อยู่
ไม่กลัวไม่กลัว
ร่วงไหมมันถ้าเราจะว่าไม่ร่วงเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ <laughs> ยังไงก็ร่วงแต่มันจะ
เนี่ย
มากน้อย
มากน้อยแค่นั้นเองร่วงไหมร่วงสมมติว่ามันมี10 ลูกเนี่ย มันร่วงไปสัก2 ลูกเราก็ไม่เสียใจ
โอเค โอเค
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
มันก็ยังเหลืออยู่8เนาะ
เราได้เกินครึ่ง
เราได้เกินครึ่ง
สบาย
ทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ถ้ามันได้เกินครึ่งก็คือโอเค
โอเค
นะ
เรียกหยุกเรียกยาแล้วก็ประหยัด
ใช่
ดีดีมาก
ยาตัวอื่นอะที่เราเคยใช้คือมันประหยัดลงครึ่งนึง
ๆครับ
สมมติว่าขวดนึงเราใช้ครั้งละขวดครั้งละขวด
ครับ
ใช่ไหมทีนี้พอมาใช้อาดีปุ๊บ
เราเหลือครึ่งขวด
เราเหลืออีกครึ่งขวดแทนที่จะได้ใช้ได้ครั้งเดียวเราใช้ได้2
<laughs>
ครั้ง
ครับ
นี่มันก็ประหยัดไปแล้วใช่ไหม
ครับ ดีมากๆครับ
ที ดีมากๆเลยใช่ไหมทีนี้อย่างก็ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอะไรเนี่ย ถ้าเราจะใช้นะก็คือใช้ได้แต่ก็คือลดปริมาณลง ทีนี้มันก็ทำให้เราประหยัดต้นทุนเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ วันนี้เราก็มาติดตามผลงานเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูลูกส้มกันไหม
ครับ
เดี๋ยวตามมาดูลูกส้มกันนะครับ นี่โอ้โหอีต้นนี้ต้นเล็กๆเนี่ยไหม
ฮะ
ต้นเล็กๆเนี่ย
ยังออกดอกเลยใช่ไหม
ต้นเล็กๆยังออกดอกเลยครับเนี่ย
ยอดก็สวยเขียว
สวยงาม ยอดก็สวยเนาะใบนี่เนาะใช้ได้เลยใช่ไหม
ครับเนี่ย
เมื่อก่อนเป็นแบบนี้ไหม
โอ้ยออกมาเล็กยอดก็ไม่พุ่ง
ยอดไม่พุ่ง
ดูไอ้นี่ยอด
ไอ้นี่ยอดพุ่งเนาะขนาดต้นเล็กใช่ไหม
พุ่งดี ครับ
ยอดพุ่งดี ดอกก็ติดดี
ดูโอเคอะ
คือโอเคเลยใช่ไหม
ครอบได้หมด
ครอบได้หมดครอบคลุมได้หมด
ครับ
ทุกอย่างทุกเรื่อง
ได้ทั้งใบได้ทั้งดอก
ได้ทั้งใบได้ทั้งดอกทีนี้
ลูกก็ไม่มีโรคอ่ะ
เวลาเราฉีดพ่นได้ไหมแบบที่ผมแนะนำไว้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ฉีดรอบทรงพุ่ม
โคนต้นบ้าง
โคนมั่งแล้วก็ลำต้นมั่งใบมั่ง
ครับ ที่ร่วงลงมาก็ในดินก็โอเคได้พร้อม
ได้พร้อมครับเพราะพอเราฉีดบนปุ๊บมันก็ตกลงดินอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
ทีนี้มันก็ได้พร้อมเลย
เนี่ยลูกส้มก็สีสวยแล้ว
ลูกส้มก็สีสวยแล้วเมื่อก่อน
จากที่ว่ามัวมัวลายๆอะไรก็มันจะ
อ๋อ
ดูจะจืดจางไปแล้ว
เมื่อก่อนมันมัวใช่ไหม
ครับมันไม่ใส
มันไม่ใสเหมือนนี้
ครับ
ทีนี้พอมาใช้อาดีนี่คือ
ก็ดู
ลูกส้ม
มันก็ดูใสสะอาดดี
ใสเลย สะอาดดูสะอาด
ครับ
แล้วรสชาติมันจะดีด้วยนะ
ครับ
ที่ถ้าเราใช้ติดต่ออย่างว่าน่ะ
ครับ
15 วัน1 ครั้งก็ได้คือเรา สวนเยอะ
ฮะ
เราจะมา7 วันมันไม่ชนมันไม่ชน
ไม่ได้ <laughs> ครับ
ใช่ไหมคือสมมติวันเนี้ยฉีดสวนนี้
ครับ
พรุ่งนี้ไปฉีดสวนนู้นมันก็ไล่กันไปพอจบก็มาเริ่มใหม่
ครับ
มันก็จะตกอยู่ประมาณ
นั่นน่ะดูไอ้อย่างตรงนู้นน่ะลูกใสเห็นแต่ไกลเลยป่ะ
5 วัน
ปกติใต้พุ่มอย่างเงี้ยมืดนะ
จะไม่เห็นเลยใช่ไหม
มัวเลยนะมันจะดำค้ำยังไงไม่รู้มัวมัวเดี๋ยวนี้มันลูกใสนะ
ลูกมันใสคือสีสวยขึ้น
ครับ น่ากิน
<laughs> ดกถึงดินเลยเนาะ
<laughs> ครับ
ดกถึงดินเลยเนี่ยนี่ลูกใสเลย
ใสสวยด้วย
อ๋อเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้เลย
ถ้ามันอยู่อย่างนี้นะมืดเลยมัว
อ๋อถ้ามันอยู่ที่เรามองไปนี่มืดเลย
ดูสี ครับมันไม่ใส
อ๋อ
ดู ผิดปกติเลยอะ เดี๋ยวนี้ใสนิ่ง
ผิดกับเมื่อก่อน
ครับ
ทีนี้ก็วันนี้เราก็มาติดตามผลงาน เนาะ
ครับ
ทีนี้เป็นคำยืนยันจากเกษตรกรนะครับว่า ส้มนี่สีสวยลูกใสขึ้น
ครับครับใส
เมื่อก่อนไม่ใช่เป็นแบบนี้
ถ้าอยู่ใต้พุ่มอย่างนี้โอ้ย
ไม่เห็นเลย
ไม่มีเกตเลยละเดี๋ยวนี้ดูแล้วโอ้น่าจะ
อ๋อ คือเราดูแล้วก็
พอใจอ่ะ
พอใจเนาะ
ครับ ผลมันใสดี
ผลมันใสดี ทีนี้เราพ่นแค่2 ครั้ง
ครับ
ถ้าเราใช้ประจำล่ะใช่ไหม
น่าจะดีกว่านี้เยอะ
<laughs> น่าจะดีกว่านี้เยอะ
<laughs> แค่2 ครั้งเองนะเนี่ย
แค่2 ครั้งเนาะ
ไม่ได้โม้นะ
ก็แค่1 เดือน
ครับ
อันนี้เป็นคำยืนยันจากเกษตรกรนะครับ
แล้วก็ดูดีทุกอย่างอ่ะ
ผู้ใช้จริง คืออาดีเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิด
ครับ
เนาะถ้าเราทำนาเราก็เอาไปใช้กับนาข้าวได้ หรือเราปลูกมันสำปะหลังเราก็ไปใช้กับมันสำปะหลังได้ จะเป็นพืชผักสวนครัวก็ได้ถั่วนะ
ครับ
ถั่วที่มีที่เราปลูกไว้กินเองนะเราก็ฉีดได้ เป็นอย่างนั้น คือมันครบวงจร เนาะ
ครับ
อีกอย่างก็คือ มันเป็นชีวภาพมันไม่อันตรายฉีดพ่นไปแล้วมันไม่มีสารตกค้าง
ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรครับ
เนาะเราฉีดปุ๊บถ้าไม่เอาตัวอื่นมาผสมเนี่ยไม่ต้องปิดปากปิดจมูกละ เนาะ
ครับ
คือปลอดภัย ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคทีนี้เดี๋ยวนี้รัฐบาลเขากำลังรณรงค์ให้เป็นเกษตรอินทรีย์เนาะ
ครับ
เราก็พยายามปรับเปลี่ยน เนาะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปทีละเล็กละน้อยไอสารตัวอื่นๆที่เราเคยใช้มานะแล้วก็พยายามลดลง
ลด
ลด
ใช้ตัวนี้เพิ่ม
ใช้ตัวนี้เพิ่ม
ครับ
นี่หมายความว่าไม่ใช่ว่าอัตราส่วนเพิ่มนะ
<laughs> ครับ
คือ
อย่างเดิมอย่างเดิมครับ
ฉีดให้ที ฉีดให้ที แต่อัตราส่วนนะก็คือคงเดิมอาดีเนี่ยน้อยไม่เป็นไร
ครับ
แต่อย่ามาก ถ้ามากปุ๊บอย่างส้มเนี่ยใบสวยๆเงี้ยแดงเลย พอมันแดงปุ๊บมันก็แทนที่มันจะโตไหมมันก็จะหยุดชะงักอะไรเงี้ย
ก็เอาอย่างที่ เคยทำนั่นแหละ
เคยทำนั่นแหละ คือเราทำแล้วเห็นผลดี แล้วก็เอาตามเนาะทีนี้เป็นคำยืนยันจากเกษตรกรทีนี้ถ้าจะให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งยืนยันได้ไหมว่าอาดีนี่ใช้แล้วเป็นไง
ดีดี ครับ บอกเลยว่าดีครับ
ดี ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์
โอ้ ร้อยก็ร้อยแหละ
ให้ร้อยก็เต็มร้อยเลยใช่ไหม
ครับก็ดูผลส้มเป็นตัวอย่างกันแล้วกัน
ดูผลส้มรู้เลย
ปกติถ้ามันอยู่อย่างนี้นะมันจะมัวไปเลย
อ๋อมัว
มันจะไม่ใส
มองไม่เห็น
มองเห็นแต่มันไม่ใสมัน
มันไม่ใส
คล้ายๆกับติดหมิ่นหม้ออะไรดำๆ
อ๋อ
มัน มัว
มามัว
เอแบบนี้ที่ใสอย่างเงี้ย
ไอ้นี่มันใสเลยเนาะ
ได้ผลเลยนะ
ได้ผลเลย คือโอเคเลย
ครับ
อาดีนี่จบ ใช่ไหม
ครับ
มะนาวก็ดีส้มก็ดี
จะใช้ไปเรื่อยๆครับดอกโอ้โหสุดยอด
ใช้ไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้
สาวสวนก็เอาไปลองกันได้
ทดลองได้เนาะทีนี้นี่อย่างคุณพี่อะไรนะ
ครับ เนียมครับ
พี่เนียมใช้แล้ว
โอ้
มีความพึงพอใจทีนี้ถ้าเกษตรกรท่านใดมีความสนใจอยากจะมาชมสวน
ครับ
หรือว่าจะติดต่อสอบถามเนี่ยก็ให้บอกเบอร์โทรสักหน่อยครับ
ได้เลยครับ ครับ 0808136152
0808136152 เบอร์นี้เบอร์คุณพี่เนียมนะครับเกษตรกรในเขตตำบลแม่สิน
ครับ
สนใจจะมาชมสวนก็โทรมาได้นะครับ
ได้ครับ
หรือเกษตรกรท่านใดที่อยู่ในเขตจังหวัดสุโขทัย สนใจโปรตีนอะมิโน RD 2551 ก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0854823305 ลุงแป้นพารวยครับ <laughs> แล้วอีกเบอร์หนึ่ง 0987981048 พัดครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับแล้วเรามีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ยุ่งยากเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่เนียมนะครับครับขอบคุณครับครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ